ใช่เหรอ
แม่มาเฮ็ดอีหยังกัน
โอ้ย บ่คือ บ่คือ บ่คือ
มันบ่ถือ ขี่เหล้ามาอีกแล้ว
ว่าจังได๋ก็บ่
ไปเอาตุ้มหูไปได้ไหมไง
นั่น
แม่ผู้ใด
ออกมาแล้วก็แล้วเลย เอานี่ นี่ เสียมพร้อม
เอาหนี
อยู่นี่เลย เอาพาไป เบิ่งไว้เลย ผู้ใดมากวน
แม่ผู้ใดมาเล่นของเฮียน้อยอยู่เนี่ย
ว้าย เล่นของเฮียน้อยบ้าติ พวกผู้ข่อยกำลังซ้อมลำได้รับงานแล้ว
ได้รับงานอิหยัง
เอางานแจกข้าวกำลังซ้อมลำ แม่นทะเลอทะล่ามาเฮ็ดหยัง มาพี้ มาพี้
คุยกับเขาเลย เลย คุยกับมันก็กินน้ำแป๊บเดียว
ไปกินเหล้ากินยามาแต่ไสกระดอกกระเดี้ย มาเมาคักเมาแน่แท้
เหล้าก็ไปกินอยู่ร้านขายเหล้า ตัวไปกินอยู่ร้านซ่อมรถเขาสิขายให้
กะหากว่าอยู่ กะหากว่าอยู่ ขึ้นมาเฮ็ดหยัง ผู้ข่อยกำลังซ้อมลำกันอยู่นี่
ขึ้นมาโกโก้ให้คนโง่ถามซื่อๆ นี่ล่ะ
เอาไปเอามาเขาเลยสิเป็นคนโง่ตัวสนานเนาะฮือ
ถามให้หยังล่ะ
หั่นล่ะ มาเฮ็ดหยังเอียงซ้ายเอียงขวา เนื่องหน้าเนื่องหลังอยู่จังซี่
ว่าข่อยว่ามันมาธรรมดาเด้
เอาบ่มาธรรมดา เอาจะมาอีหยังคันบ่ธรรมดา
ข่อยมาหาซื้อพระ
มาเมาเหล้าจังซี่นะ มาหาซื้อพระ
ว้าย ซื้อพระเมามันซื้อบ่ได้หรอ
กะหากว่าอยู่ เงินคำกำแก้วมีบ่ล่ะสิมาซื้อพระ
เว้าพื้นเงินนี่บ่ ย่านแต่ตายป๋าเด้ข่อย
ป๊าด รวยคักกันน่ะ
กินเหล้าวังหันขนาดเศษตังค์ซื้อเบิด 38,000 พุ้นล่ะ
กินเหล้าเอาเศษตังค์ซื้อ
ซีมซื่อๆ เด้เนี่ย
38,000 ป๊าด
เศรษฐี
เป็นหยังแม่เจ้าตายบ่
ห้าขวบท้องคนอื่น เอาจังซี่พ่อเศรษฐีที่น่ารัก
แม่
คันสมมุติว่าอยากได้พระอยากได้อีหยังแน่ล่ะ
ว่าอยากได้พระสี่อย่าง
โอ้ย อยู่นำเฉลิมพล บ่ว่าแต่สี่อย่าง มีเป็นพันๆ องค์อยู่หิ้งพระเพิ่นหั่นน่ะ
อยู่นำไผก่อน
อยู่นำพ่อใหญ่หำ
เอ้า ผู้ใดพ่อใหญ่หำ
เอากะเฉลิมพลนั่นดิ
เพิ่นมีพระอยู่
โอ้ย ผู้นั้นก็เอาให้ ผู้นี้ก็เอาให้ ไปเล่นวัดนั่นวัดนี้ เขาเจ้าก็เอาให้
บ่
หลายคือหยัง อยากได้พระอีหยังล่ะว่า
ข้อยอยากได้พระอีหง่าง
อีหง่าง
ปลัดขิก
ปลัดขิก
กุมารแทง
เออ โอ้ย
กุมารทอง
เออ กุมารทอง
เออ
นางกวัก
นางกวัก
สี่อย่าง
พระอีหง่าง ปลัดขิก กุมารทอง นางกวัก
แนวข่อยบ่อยากได้นี่คือพระเณรแอกับพระยันตะ
อันนี้ข่อยก็บ่อยากได้คือกัน
เป็นหยัง
แต่ว่าคันได้ปั๊บเรียบร้อย อันนี้มีแต่ของแท้ เจ้าสิกล้าซื้อนำผู้ข่อยบ่ล่ะ กล้าเช่าบ่
เป็นหยังสิบ่กล้าซื้อ
เจ้าสิองค์ละเท่าไหร่เอา
ข่อยให้องค์ละ 50,000
โอ้ 50,000
สี่องค์นี่ 50,000
องค์ละ 50,000 สี่องค์นี่มันสิเป็นเงิน 3 ล้านพอดี
แม่น แม่น แม่น
สาม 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 สามกับสามเท่านั้น เดี๋ยวผู้ข่อยสิจัดหาให้ บ่มีปัญหาทั้งสิ้นเลย
หาไม่ข่อยมันได้ละ
เออ แต่ว่าเจ้าสิไปไสต่อล่ะนี่
ข่อยจะไปกินข้าว
กินข้าวหือกินเหล้าเนาะ
ไม่ ทั้งข้าวทั้งเหล้าอะนะ
เอาจังซี่ เจ้าไปหากินข้าวกินน้ำปั้นไว้ เดี๋ยวข่อยสิจัดหาให้สี่อย่าง ของแท้หมด
เตรียมไว้ให้ละ
บ่มีปัญหา พ่อเอา
คันเจ้าบ่เตรียมไว้ให้กูนี่มึงเสร็จเลย
ไม่ ไม่
โอ้ย คือมันนักเลงคักเนาะ คันเจ้าบ่เตรียมไว้ โอ้ ล้ม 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 ย่างเทียงเทียง ย่างเทียงเทียง
นะ
ย่างเทียงเทียง
ย่างเทียงเขาสิว่าคนเมาว่ะ
ย่าง ย่าง ย่าง
เอาเลย
บ่ทันกลับติว่าจันทร์
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เอาจังซี่
จังได๋
มักขี้เหล้านี่มันเป็นอภิมหาเศรษฐี มันต้องการของดับของดี
ของดับของดี
สิไปซ้อมหลอกซ้อมลำบ่ได้เลี้ยงดอก
เอา
เห็นแววแล้วพวกผู้เจ้าสี่คนนี่เป็นได้ทันทีเลย
เป็นหยัง
เอาเขามาหาของดีเนาะ แต่วันนี้ก้มลงจังหน่อยกันน่ะ นาน เห็นแล้วบัดนี้
อีหยัง
เป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
ปลัดขิก
โอ้ มันบ่แม่นปลัดขิก มันพระเวท พระเวท
เวทกะซ่าง ช่วงนี้เอาเงิน 3 ล้าน
มึงสิเอาบ่เงินบักห่า กูสิตบกระหมองฟองเอาดินี่
ไปเตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยว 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 อีไอ
ให้ข่อยเป็นหยังสั่น
เจ้า เจ้านางกวักซะ
ให้ข่อยนางกวัก
เออ ให้เจ้าเป็นนางกวัก
ข่อยได้เป็นนางเอกอีกแล้ว
มึงมานี่สักวัน มึงสิเป็นอีหยังนอ เดี๋ยวยืน ทางขาจักหน่อย
ง้างขาอีปอบ
ง้างออกอีก ง้างออกอีก หาย คิดพ้อแล้ว
แม่นหยัง
อีนี่ต้องพระอีหง่าง
เออ แม่น
คือสีแดงๆ จังซี่เดี๋ยวของแท้เลย เอาจังซี่มาแต่งตัวจะเข้าเอา
แต่งตัวเร็วๆ เข้า
เออ เออ เออ
สูสิเอาบ่เงินล้านนั่น
ไวๆ ไวๆ ไวๆ
ซ่าๆ เยินๆ แม่ยามได้เงินได้ทอง
แต่งตัวให้กัน แต่งตัวให้กัน เดี๋ยวจังหน่อยเขา
บ่ทันอกทันใจกูอะ บัดไปเกี่ยวเขาว่าซั่นเบิดมื้อบ่ได้ว่าสามฟอน
แม่นอยู่ มา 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 ไวๆ โอ้ย จะไม่
เร็วๆ นั่นเป็นหยัง
เออ เกิบบ่ต้องใส่ก็ได้ดอก เขาบ่เห็นดอก ไวๆ ไวๆ เอาเงินอย่างเดียว มา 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 แนมทางซะก่อน
แนมอยู่ บ่ทันมาดอก
อีปอบมึงเอ้ย
มึงอย่าไปนั่งของเขา
จังแม่นอยากได้เงินไว้เนาะ เมีบ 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 เสียกูโลดนะ
แม่นปลัดขิกคือแง่เนาะ มาคือแง่ถ้าปอบทางมันน่ะก็ได้ กูเริ่มสิขี้เดียดก้น เอา
บู๊ เดี๋ยว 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 เพิ่มความขลังจักหน่อย
เอาบัดคือตัวละ มีเอาสาดห่อแล้วบัดคือปลัดขิกแม่ใหญ่ เออ แม่นหยังล่ะนี่
ไข่ปลัดขิก
แม่มึงมีฮอดไข่ โอ้ย
อีก คันจ่อฮูมึงนี่เยี่ยวได้สบายเลยวะ ได้แล้วเด้อ อีห่ามึงเอ้ย มึงไป
มึงไปโค้ง
นั่งไปนั่ง
นั่งหัน
ง้างไว้ ห้ามปากห้ามติง เฮ็ดจังซี่ล่ะ
แม่นหยังนี่
นางไอ้
พระอีหง่าง
อีหง่าง
มึงอย่าง่างแฮงเด้อ โป่งดงอ่อนกูว่าซอยนี่
เจ้านั่งลง เจ้านั่งลง เฮ็ดเป็นบ่นางกวัก เฮ็ดจังได เฮ็ดเบิ่งดู เออ เนี่ย มันบ่ทันได้ขัง อ้าปากจักหน่อย อ้าน้อยเขาว่าของปลอม อ้ากว้างๆ นี่ล่ะนางกวักของแท้ ปาด มันอีหยังมึงล่ะนี่ ค้ำแอว นี่ล่ะกุมารทอง ห้ามปากห้ามติง เดี๋ยวนี้เขาไปกินข้าวอยู่ จักหน่อยเขาก็มา ถ่างขาออกอีก อีห่านี่ก็ได้ เออ
จักว่าไหนมันสิได้ของดีมา
อย่าปากอย่าติง เข้าใจบ่
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็มา
ไปกินข้าวก็บ่เป็นตากิน ฟ้าวนำแต่พระ
<laughs> เนี่ย คือมาไวแท้
มาไวแล้วข่อยย้านเจ้าบ่ขายให้ข่อย
ขายก็ขายอยู่ ข้าวน้ำซ้ำปลาไปหยังคือบ่กินอยู่ร้านมาก่อน
ข่อยฟ้าว
ย้านบ่ได้ของดี
สั่งหมี่ไว้ว่าสิกิน มันสิมาบ่ทันพระอันเดียว
ห่าขัวท้องคุณเอ้ย <laughs> เอาจังซี่ เอาจังซี่
เนี่ย
มาตกลงคุยกันซะก่อนพ่อเอา
เตรียมไว้แล้วอะ
บ่ทันได้เซาส่วงเมาจักเม็ดติเดี๋ยวนี้
บ่แล้ว แฮงเมาตื่มแล้ว
<laughs>
ไปว่างั้นซิมซื่อๆ เบิดสามลังแหม
ขนาดซิมซื่อๆ เบิดสามลัง เดี๋ยวนี้นี่ของดับของดีข่อยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมไว้แล้ว
บ่ว่าสิเป็นปลัดขิก พระอีหง่าง นางกวัก กุมารทอง สี่อย่างของแท้หมดเลย
ของแท้ตัว
เออ
เจ้าห้ามตั๋วข่อย
โอ้ย ข่อยมาซะสิตั๋วคนเนาะ คือกันบ่จำเป็นเนาะ โอ้ ข่อยมาซะสิตั๋วคน
ตั๋วบ่ได้เงินนำข่อย
บ่ล่ะเนาะ ของแท้ข่อยเตรียมไว้ให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เออ
ใส่ล่ะ
เบิ่ง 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 เฮ้ย
ห่วย
แฮ่ เป็นได เป็นได
แม่นอีหยังนี่
อันนี้นะ อันนี้นะคือปลัดขิก
ปลัดขิกวะ
เออ
ห่วย เบิ่งไปเบิ่งมา มันคือเต่างับเด้อวะ
เอ้ย ปลัดขิก มันสิว่าเต่างับเสยอยู่
อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ล่ะไข่ปลัดขิก
ไข่ปลัดขิกบ่
เออ
ไม่บ้านข่อยเอิ้นหมากพร้าวเด้
เจ้านี่มันเมาเหล้า สายตาอาจสิฟากฟาง เห็นไข่ปลัดขิกเป็นหมากพร้าวไปได้
ติ
เออ
ห่วย อันนี้แม่นหยังเนาะบาดนี้เนาะ
อันนี้ล่ะคือพระอีหง่างของแท้
ของแท้
ของแท้ข่อยขุดมาจากพุ้นในเวียงจันทน์พุ้นน่ะ
เออ ข่อยเชื่ออยู่ดอกพระอีหง่าง มันใกล้สิสิ้นเดือนแล้ว มันเลยแดงๆ เนาะ
อันนี้ล่ะของแท้บ่เด้
ห่วย
แม่นหยังอีก
มันคือแบ่งบ่ท่อกัน
โอ้ย ของแท้เขาก็แบ่งไปฝั่งพี้หน่อยฝั่งพี้ใหญ่ มันต้องเป็นตาใด
บ่
เออ
โอ้ เฮ็ดจั่งใดจะสิฮู้ว่าของแท้ของปลอม
เอา เจ้าอยากทดสอบว่าซั่นเถาะ มาป้าพี่ คันของแท้เนาะ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็แล้วแต่ คันย่างผ่านไปปั๊บนี่ มันสิเด้งดึงทันทีเลย
บ่
เออ
คันของแท้นี่ย่างไกลมันสิเต้นดองใส่
เต้นดองใส่เลย
ว่าข่อยลองเบิ่ง
เออ ลอง ลอง
เดี๋ยว ข่อยเอานี่วางไว้ก่อน
เออ วาง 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 มันเคียง
ทดสอบบ่
เออ ต้องทดสอบซะก่อน คันบ่เชื่อ
คันของแท้เนี่ย
เต้นดอง
บ่
เออ ฮึบ นั่น
โอ้ อีหลีอะ
ทดสอบอีกก็ได้ ฮึบ โอ้ย ล้ม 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 โอ้ย โอ้ย ขี้เหล้าเอ้ย
โอ้ 50,000 ข่อยบ่ต่อเด้นี่
บ่ต่อ
เออ ทดสอบอีกก่อน
เออ ทดสอบ ก็
มันคือขึ้นก่อนข่อย
คือว่าจังซี่ดอก พระอีหง่างข่อย เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์
ว่า
เออ
อิทธิฤทธิ์
เพิ่นอยากไปอยู่นำเจ้า เพิ่นเลยแสดงอิทธิฤทธิ์
ติ
เออ
ห่วย แม่นอีหยังบายหำข่อยเนาะ
โอ้ย มันบ่มีดอก เจ้าอยู่ใกล้ไข่ปลัดขิกข่อยซื่อๆ
บ่
เออ
แม่นข่อยเมาแฮงบ่
มาเบิ่งทางพี้ มาเบิ่งทางพี้พ่อเอา
ห่วย แม่นอีหยังเนาะบาดนี้เนาะ
นางกวักขนานแท้
นางกวักว่านี่
เออ
ห่วย มาเป็นตาเลี้ยงช้างดีแต่อยู่ในปากนางกวัก
นี่ล่ะ อ้ากว้างๆ เลยจังว่าของแท้ คันของปลอมมันสิอ้าแคบๆ
มันบ่ย้านขี้เข็บแมงงอดเข้าไปไต่ในหั่นเนาะ
คันของแท้บ่ว่าแต่ขี้เข็บ ฮอดงูจงอางแล่นผ่านไปปั๊บนี่ พิษก็เสีย บ่ ขี้เข็บแล่นผ่านไปขาหล่นโคบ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 
หู ปานนั้นบ่
ของแท้จังสิแม่น
ห่วย คันข่อยเอาไปตั้งไว้ร้านข่อยนี่ แขกสิบ่หนีเบิดบ่
แน่ สิหนีจังได เมตตามหานิยม เจ้าเปิดร้านค้าร้านขายก็แล้วแต่ สิควักแขกเข้าร้านมื้อหนึ่งเป็นหมื่นๆ
บ่
เออ
ห่วย เอาไปตั้งไว้สี่แยกนี่ รถตำกันตายเลยนี่
ตำเฮ็ดหยัง
มันย้านนางกวักนี่แหละ
โอ้ย บ่ย้านดอก ของขลังมันต้องเป็นจังซี่ตา
ของแท้เลยบ่
ของแท้
เออ ข่อยเชื่ออยู่
<laughs>
ห่วย แม่นหยังอันนี้
อันนี้บ่บอกเจ้าก็สิบ่ฮู้สันติ
บ่ฮู้แล้วเนาะ
ค้ำแอวลอกตอกจังซี่เนี่ย เขาเอิ้นว่ากุมารทอง
กุมารทอง
ของแท้คือกัน
ห่วย เบิ่งไปเบิ่งมา มันคือจังนกออก
จะถามหาแล้วมันสิมากินตับเจ้าแล้ว
ปาด ของแท้บ่นี่
เออ ของแท้
โอ้ย อีหลีเว้ย โอ้ย ข่อยเอาแล้ว ข่อยเอาอยู่
ตกลงมาทั้งพี้ซะก่อน
ข่อยตกลงเอาอยู่
<laughs> แล้วเฮาเว้าเรื่องราคากันซะไป
ราคานี่ข่อยให้องค์ละ 50,000
50,000 ว้าย 50,000 มันน้อยแท้ บ่เอา เอาจักองค์ละแสนซะไป
แสนบ่
เออ
โอ้ คันแม่นเนื้อดีพิมพ์นิยมนี่ข่อยให้เลย ของแท้
เจ้าจะฟ้าวงวกไปได้แม่ บอกกับข่อยซะก่อนนี่แม่
หัวข่อยมักของดีเนาะ
หั่นละ 100,000 ซะ
ฮะ
100,000 ซะ
100,000
เออ
สี่องค์แล้วมันต้องเป็นเงิน 5 ล้านเนาะ
5 ล้านพุ้นแล้ว
เออ ตกลงข่อยเอาแท้
เออ
ของดีคือเป็นจังซี่วะ
เออ กะคือว่าจังซี่
นะ
ข่อยขุดทั้งสี่องค์มาได้ปั๊บ ข่อยบ่ทันได้เซ่นไหว้อีหยังเพิ่นจักอย่าง
บ่
เพิ่นเมื่อย เพิ่นเลยหิว
ติ
เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์ต่อหน้าเจ้า ถือว่าเจ้านี่มีบุญวาสนาหลายเด้อ
โอ้ย ข่อยเริ่มมักของดีเจ้า
เออ โอ้ย หาขวบ โอ้ย
เอาบัดพระอีหง่างคือบ่ได้กินนำหมู่ซั่น
เออ พระอีหง่างส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยมักสันของหมู่นี้ตั๊ว
บ่
เพิ่นมักสันของคาว
เออ
<laughs> เออ พุ้น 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 โอ้
แม่ ข้อยซื้ออยู่แล้วของ
โอ้ คือวะ
เอาแต่กี้ปลัดขิกคือบ่เบิ่งข้อย
เพิ่นอยากไปอยู่นำเจ้า
บ่
เออ
อุ๊ย เอาไปเอามาข้อยซักสิฮักปลัดขิก
หยอกปลัดขิกให้แน่คันฮัก
โอ้ย แต่มาเป็นตาฮัก
เป็นไง
เบิ่งไปเบิ่งมาคือจั่งเป็ดปักกิ่งนี่แหม
เอาจังซี่ ตกลงจะซื้อไป
ซื้อแล้วเนาะ
เนี่ย คันซื้อปั๊บเรียบร้อย จะมานำกันจักคนล่ะนี่
เว้ย ข่อยมา เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้เดียวข่อยนี่ล่ะ
แล้วนับหาสแต็กที่มาผู้เดียวก็ได้
นับซุมถ่าอยู่บ้านนำ
แล้วแม่นผู้ใดเลยสิเอามาส่งเจ้า
ห่วย ข่อยก็อาศัยเจ้านี่แหละ มันผู้ใดบายหำข่อยวะ
เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์ซื่อๆ ลมมันพัด
ห่วย คันบายหำดูปานนี้บ่แม่นปลัดขิกกระเทยบ่เนาะ
มันบ่แม่นปลัดขิกกระเทย เจ้ามาหาเว้าหลาย
บ่
เอาจังซี่ เอาแท้แม่นบ่
เอาติ
เดี๋ยวเจ้าไปหาแนวหามเด้อ
ฮะ
เจ้าไปหาไม้หาม
ว่าก็เจ้าแล้วไปหาแม่
ไม้หามนี่อยู่ทางใต้หม่องนี่ล่ะ
บ่
เออ ข่อยเห็นไม้สาวอยู่ทางใต้บันไดนี่ล่ะ
เจ้าหามไปซอยข่อยนะ
เดี๋ยวข่อยสิมัดไว้
เดี๋ยวข่อย
เอาอันไหนไปก่อน
เอานางกวักไปก่อน
เอานางกวักไปก่อน
เออ
เออ เออ เออ ไม้หามอยู่เลาะใต้บันไดอันเด้อ ข่อยเห็นอยู่หั่นล่ะ
เออ เจ้าอย่าตั๋ว
ไป ไป ข่อย เออ ข่อยบ่ตั๋วดอกเฮ้อ นี่ ไปใส่อีกวะเนี่ย
กูเมื่อย กูเมื่อย
เงิน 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 เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไป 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 นั่งถ่า นั่งถ่า กูหาโอ้ย ฮึบ หาขวบคนไอ้เหือ แนว เจ้าไปเฮ็ดแฮงเขาเลยตกใจ
แนวเหล็กจั่งใดสามารถหามคักแท้
หามจั่งใดเดี๋ยวนี้แหม
ฮะ เดี๋ยวสิหามอันนางกวักก่อน
เออ เอาไอ้ผู้นี้ไป นิมนต์ไปทางพุ่นก่อนมันเที่ยง
เดี๋ยวข่อยเอากุมารแทองไว้ทางพุ่น
ทองกะว่าทองเนี่ย โอ้ เจ้าบ่มักเนาะ เมียเจ้าซื้อทองก็ลืมข้าว เออ เที่ยง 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 เที่ยง
ห่วย
แม่นหยังอีก
กุมารทองกับปลัดขิกสมาหน้าคือกันแล้วอะ
สาเหตุที่หน้าคือกันบ่แม่นหยัง ข่อยขุดได้จากหลุมเดียวกัน
บ่
เออ
ขุดได้อยู่หลุมเดียวกัน
หลุมเดียวกัน
ห่วย สมพอมันคือกันเนาะ อ่ะ
มา มา ไป ไป
หามไปส่งข่อยนะ
เออ เจ้าเอารถอีหยังล่ะมา
ข่อยเอารถตู้
เออ รถตู้เอาก็ แน่ แน่
นะ
มันบ่แม่นหามส่วนพุ้น แดกเข้าในผ้าข่อยนี่นะ
ว่าเขาว่ามันสอดเข้าเหงือก คือจังสอดเข้าเอาปลาเนี่ย
เมาแล้ว เราเซ่อซ่าเด้อเด้อดาดาเจ้า
ธรรมดาล่ะคนเมา
เอาหาม
หามไปส่งข่อยอะ
เนี่ย มันสิไปจังได๋ล่ะ หันหน้าเข้าหากันจังซี่
เนี่ย
หันหลังซะตั๊ว
โอ้ย เจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
โอ้ย ขี้คร้านเว้านำคนเมาจังซี่ ซั่วสิได้เงินได้คำ ยากมันยากกะดอก ย่างมาบัดนี้ มาทางพี้ โอ้ย หันหลังจังได๋
หันใส่ซะ
เอาลงใหม่ก่อน
เอา
เจ้ามาทางพี้ซะไป เจ้ามาทางหน้าซะไป
ข่อยไปอยู่ทางพุ้นไคแน่
จังแม่นยาก จังแม่นซ่า
จังแม่น โอ้ กูสมาเป็นตาย้านคักแท้เนาะ
อย่าไปย้าน ของดีมันต้องเปลี่ยนดอก
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว รถเจ้าจอดอยู่ทางไหนล่ะ
รถข่อยอยู่ทางพุ้น
เออ อยู่ทางพุ้น อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวซะก่อน
นะ
ทางพี้มันเสี่ยงเด็กน้อย ข่อยว่าลงทางพี้ซะ
เออ จังโค้งไปพุ้นก็ได้
เออ เออ โอ้ย จังแม่นยาก
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่นหยังอีก
สมาหนักคักเดี๋ยวอะ
โอ้ย ป่งลงก่อน ป่งลงก่อน
นะ
เจ้าบ่ฮู้จักอีหยัง
เออ
เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์ ถ้าหากว่าเพิ่นอยากไปอยู่นำเจ้า เจ้ามนต์เพิ่นบอกเพิ่นว่า สาธุเด้อ คันสิไปอยู่นำลูกเต้าไง เบาๆ เนี่ย อย่าสู่หนักหลาย ว่าจังซี่
โอ้ ต้องนิมนต์บ่
เออ ต้องนิมนต์บอกเพิ่นก่อน
โอ้ เจ้าก็บ่บอกข่อย
ข่อยก็ลืมเนาะเฮ้อ
สาธุเด้อแม่นางกวัก
เออ
คันสิไปอยู่นำพ่ออีหลีกะ
นำลูกนำเต้า
ห้วย ข่อยเป็นพ่อมันพุ้นเด้
เออ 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 แล้วแต่สิว่า
คันสิไปอยู่นำพ่ออีหลีกะ ให้เบาๆ
เออ
อย่าหนัก
เออ
เคยบ่
เออ
ไป
เบาไป เบาไป
คือมาเบาแท้
โอ้ย บ่เบาจังได๋เนาะเฮ้อ
โอ้ ข่อยเสียของดีเจ้า
ของดีข่อยบ่มีปัญหา
เออ
เออ ไป
โอ้ ข่อยเสียอีหลี โอ้ เบาคักเบาแน่
เออ เบาแล้ว เออ
สมกับแล้วครับ
โอ๊ย
แม่นางกวักเจ้ามันปางใดวะ
ปาง เออ ปางยันญาติ
ว่า
ปางยันญาติ
เว้ย ปางยันญาติซะมาเป็นตาย้านครับ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่นหยังอีก
ทางนี้มันลงบ่ได้ พุ้นไปทางพุ้น พุ้น พุ้น
ตายแล้วนางกวักอยู่ เจ้าแม่นกูย่างยากคักซะเด้อ
แม่หยัง มาหาม หาม หาม
เซาเล่น เซาเล่น
หาม หาม
เล่นไปทั่วทีปทั่วแดน
หาม หาม หาม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หาม หาม
บักเนี่ย
นะ
เซา
หาม เซาจังได๋สิหาม
เล่นแม่งเนี่ย ซัวๆ กูบ่เล่นแม่งแล้ว
เอ้า
กูเจ็บขี้ตะแลกกูบ่แห้งหรอก
เป็นอีหยัง
เอ้า ก็การแสดงเนาะ จะสิ
การแสดงหาสแต็กหยัง เล่นทั่วๆ มึงเนี่ย มาเล่นหาสแต็กแม่มึงหยัง
เอา พี่น้องกำลังหัว เฮาก็เล่นไปคิวการแสดง
พี่น้องหัวขวนนี่ขี้ตะแลกูใกล้สิหลุดออกจากกันแล้ว
เออ
เล่นทั่วๆ เล่นหาแม่มึงหยังจังซี่ เล่นแม่มึงหยังเล่นจังซี่
พอ พอ
ดีบ่ได้ติแซ่บ
อัดซีดีอย่างดีสิมาฆ่ากันไหน ลง ลงหนีหนี
กูบ่สนดอกว่านี่ เล่นแนวนี้มาเล่นได้จังไหน
โอ้ ก็ข้อยก็เล่นเป็นขี้เมาเลย เอาเจ้า
ขี้เมาติ ขี้เมาในนี่ติบักฮาว
มาพี่แซ่บ มาพี่ มาพี่
คันมันได้พังย้อนซีดีกันพังไปโลด
มาพี่ มาพี่
ฝนตกปานนี้มาเศร้าอัดอยู่ กูสิใจหายให้กู โอ้ย มึงเก่งแต่ว่า เป็นโฆษกหาสแต็กหยัง เป็นโฆษกได้นี่บ่มีจรรยาบรรณ คนหัวขวนเฮ็ดกูตะเพิดตะเพ้อ หามกูหอยผู้หน่อยพี่
ไปขอโทษเรื่องกะเลี้ยวดอกไป
บ่ต้องมาเลย พวกมึงมันสมหัวกันเฮ็ดกูผู้เดียวนี่ล่ะ
ไปขอโทษเพิ่นไป
ค่าตัวสั่นทอหางเอิงนี่บัดนั้นน่ะเฮ็ดกูไปทั่วทิศทั่วแดน เล่นมาหมาสิเล่นซะนี่ดีกว่าแซ่บ
โอ้ ออกมา
เออ ก็รู้อยู่ แต่ว่าเฮาเล่นให้พี่น้องเบิ่งได้ อัดซีดีพร้อมเด้มื้อนี้ใหญ่
อัดซีดี อัดซีดี อัดซีดี
เจ้าก็อย่าใส่อารมณ์ดี
ขี้ตะแลกูบ่เกิดย้อนหยัง มึงหากูเลยก็บักสันดาน
เอามาเกี่ยวหยังกัน
กะซุมื้อเจ้าคือบ่ใส่อารมณ์
บ่ใส่ละมันกูสิใส่ มึงเฮ็ดจังได๋ คันว่าเส้นเอาไม้กูกินกะติดคอกูบ้านช่องเท่าเดี๋ยวนี้
พอละ พอละ
ปาดโธ่
ข้อยขอโทษ ขอโทษเนาะ
ขอโทษมึงไหนขึ้นมาแซ่บ เหล็กโขกหัวกูหันกูว่ากูก็เก็บไว้เองแล้ว
พอละ พอละ พอละ
ลง
ลง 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 ลง
กับเรื่องกู
เจ้าก็อย่าใส่อารมณ์ ข้อย
บ่ใส่อารมณ์ดอกแซ่บ คันสิพังพังไปโลดแม่ใหญ่ ม่วง 30 กะฮู้กันอยู่แล้ว มันเห็นสิมันรังเกียจข่อย เห็นข่อยเป็นกระเทยเฮ็ดอันเฮ็ดนี่
ไปขอโทษเพิ่นมาแล้ว
ไอ้กูแซ่บ มาเลยบักสันดานหมา
เอาวะ อยู่ดิมึงเอา มึงเอา มึงเอา
พอ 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 เอามาลงนี่นั่น เอาลง ลง
เว้ากันบ่เป็นกันบ่ดิ มึงเข้าใจอยู่
พอ พอแล้ว พอ พอ
คือจังซี่ดอกพ่อใหญ่แซ่บ ข่อยสิเว้าเจ้าฟังดีๆ ข่อย คือเรื่องราวนี่มันเป็นจังซี่ คันข่อยบ่เจ็บอีหลีข่อยก็บ่ว่า ซุมื้อข่อยก็บ่เคยว่าดอก
แล้วมึงใส่อารมณ์หาที่แตก
หยุดพ่อใหญ่แซ่บ เราอดห้ามเราได้เพียงได้นี่สูก็ได้
ลง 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 อยากอายพี่อยากอายน้องใส่เกลือ
เรื่องไหนมันแก้ไขได้พ่อใหญ่แซ่บ
เออ แซ่บ เข้าไป เข้าไป
เอาเบิ่งเอาโลดหัวหน้า
เออ ไป ไป
เคลียร์ให้แน่
บ่มักมันใส่อารมณ์
เออ เอาล่ะ ลง
บ่ได้ใส่
เออ ลงไป
ก็ว่าอยู่
คือมึงสิเอาแน่ๆ มึงสิเอา
บ่ บ่ ข่อยบ่สู้เจ้าดอก ข่อยสู้เจ้าบ่ได้ดอกพ่อใหญ่แซ่บ
เออ
ไปลง
เล่นนำกันก็ผิดกันบ่ได้
บ่ผิดไอ้หัวหน้า บักแซ่บบักมันหมา หมารอบกัด บ่ต้องมายุ่งเลย กูสิฟ้องหัวหน้า มันหมารอบกัดข่อยชัด
ๆ เขาแล้วแล้วไปเคลียร์กันใต้ตาราง
ว่าหันหามกันมันเอาเหล็กโขกหัวข่อย มันได้จังซี่สู้กันโตต่อโตข่อยก็บ่ย้านดอก
วังหันคือบ่ว่าเรา
บ่ว่าละมันมาแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้ย้านดอก ต่อหน้าหัวหน้าก็แล้วกันมื้อนี้ ออกเป็นออก เจ้าเสียงไผว่าข่อยกับมัน
แล้วมึงสิเอา
พอ พอ พอ
โอ้ อย่าไปซ่าลาว ยายแด้ลาว
ข่อยมักแต่ของจังซี่ล่ะ
คนลาวเก็บกด เขามีความกดดันหลาย ชีวิต
เพิ่นเป็นกระเทย เพิ่นเป็นกระเทย
แม่น
กระเทยมันตายบ่เป็นบ่
กะหากว่าอยู่ อย่าสิไปใส่อารมณ์หุนหัน
มาได้กระเทยตายเป็นอยู่บ่
บ่
เล่นดีๆ หน้าเวทีมาใส่อารมณ์ใส่ข่อย
เออ มื้อนี้มื้อเดียวอนุโลมให้
อนุโลมก็ต้องบอกมันเด้อ บอกมัน บอกมัน
เดี๋ยวสิบอก
พอ พอละ
คันมันแน่จริงเย้ย มันมาอยู่วงนี้นำข่อย
เออ อยู่นำกันแหละ
มีมัน
กินข้าวหม้อเดียวกัน
ต่อหน้าหัวหน้าก็คักเด้อ ต่อหน้าหัวหน้าก็คักเด้อ
หัวหน้าก็บ่ย้านยามข่อยสูน
กะหากว่าให้เกียรติเพิ่นจักเม็ดได้ไปหยัง
บ่ให้ย้านดอก แต่ว่าคุยกันรู้เรื่องนะ บางสิบเสิร์ฟก็บ่พูด โอ้
งวดได้หยังให้มันออกมาเบิ่งโลกได้เป็นหยัง
เออ อย่าไปหา
ข่อยออดซ่อน
เป็นหยังอีกมาฆ่าเนี่ยก็ได้ กะจังว่าให้เจ้าใจเย็นๆ ไว้
แม่งหัวหรอ
เจ้าสิไปย้านได้หยัง เจ้าย้านคักกว่าบ่
เดี๋ยวถืกลูกหลงมาพี่
เจ้ามันเจียพอนะ หัว
คือจังคักจังแน่แต่ก่อน คันบ่มีการแบกค้อนแบกหยังขึ้นมา บ่มีการย้านกูเลยมันบ่แซ่บ แหม พอกูเห็นแบก กูแบกค้อนมาแล้ววิ่งหางจุกตูดใช่นะพวกมึง กูบอกแล้วยายกูใส่ใส่
เหล็กเด้หั่น เหล็กเด้
เล่นกับไผอย่าเล่น อย่าเล่นกับอีดักแด้จังกู เข้าใจบ่
ปาด นมแม่ซะมาคือหมากบวบแห้ง
แต่จักจะพาแม่งมาไปออมใส่กบน้อยซะ มันก็สิโพดสิโพคักแท้
แม่ป้า แว่นตาซื้อมาอันจักบาทละหั่นน่ะ
19 บาท ทอนบาทหนึ่ง มีปัญญาซื้อกูบ่
ดีซะสั่น
คันบ่ได้ใส่ค้อนใส่นั่นบ่มีการย้านกันเลย
เอาละมันหนักเดี๋ยวเด็กน้อย
เล่นตะพื้ตะพื้บ่
เอาไว้ เอาไว้ก็ โอ้ ลงไป
คนอย่างกูบ่ได้ย้านดอกภาษาซ้ำนี่ คนอย่างกูเนี่ยนะ
จังใด
ปราบคนโกง
โอ้
เปิดโปงคนชั่ว ไม่กลัวเฉลิมพลมาลาคำโว้ย
ตายบ่ ตายบ่ เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าไปลงไป
เมียอีหลีก็เลย
ไปลงไป เอ้ย เอ้ย ถืกหัวเขาเจ้าตายขึ้น
เออ ไป ไปสู่สุสาน